สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ จะมาอัปเดตการเพาะเมล็ดหนามพิกุลนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ตัวนี้นะคะหนามพิกุลเนี่ยเพาะเมล็ดไว้วันที่ 5 เดือน 4 นะคะ 5 เดือน 4 อันนี้อาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่า background เป็นสีดำแต่ว่าตัวนี้ป้อมก็จะเขียนชื่อการเพาะเมล็ดไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาแกะถุง เปิดให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันเลย ว่าการเพาะเมล็ดเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเพาะเมล็ดนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ตัว i ไว้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปดูได้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะ สามารถกดเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเพาะเมล็ด หนามพิกุลนะคะ ซึ่งมาจากการ เก็บฝักโดยปล่อยให้ ฝักมันแห้งไปเลยนะคะ โดยไม่ได้ล้าง ซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะขึ้นราก็ได้ นะคะ แต่ว่าตัวนี้มาดู เป็นไงฮะ เดี๋ยวป้อมซูมกล้องให้ดูก่อน น่าเป็นไงเพื่อนๆ อัตราการขึ้น เต็มเลยนะคะ แล้วก็การขึ้นก็ไม่ได้ทับ ไม่ได้ถมกันมาก นี่ อันนี้นิ้วป้อมนะ อันนี้นิ้วป้อม อันนี้เมล็ด ตัวนี้นะคะ บางท่านเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะเอาออกจากถุงอบเลยก็ได้นะคะ วางไว้ด้านนอก ให้เขาโดนแสงลำไรนะคะ หรือไม่ก็เก็บไว้ในถุงเหมือนเดิม แล้วก็มัดปากถุงเอาไว้ เปลี่ยนที่วางจากที่แสงน้อยๆนะคะ มาไว้บริเวณที่มีแสงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต้นเขาจะได้ไม่ยืดเนาะ ตัวนี้การเพาะเมล็ดนะคะ หนามพิกุลอายุ1 เดือนนะคะ นี่ก็จะเทียบกับมือนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เพื่อนๆคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เลี้ยงแมมหนามพิกุลไว้นะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนการเลี้ยงดูนะคะ การเก็บฝักการเพาะเมล็ดตามที่ป้อมแนะนำไปได้นะคะ แมมหนามพิกุลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องผสมเกสรให้เขานะคะ เขาก็สามารถติดฝักในตัวของเขาเองนะคะ ตัวนี้คือป้อมปล่อยแบบเลี้ยงธรรมชาติเลยนะคะโรงเรือนก็ไม่ได้เป็นโรงเรือนปิดนะคะ เป็นแบบข้างบ้านธรรมดานี่แหละค่ะ เขาก็ติดฝักเพาะเมล็ดให้เรานะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวป้อมจะ เปลี่ยนที่วางนะคะ จะมัดปากถุงไว้เพราะว่าบ้านป้อมเนี่ยมันเป็นแบบเปิดอะมันไม่ใช่โรงเรือนปิดอะไรเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทั้ง นก มีแมลงนะคะ มีหนูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือศัตรูพืชทั้งหลาย จิ้งจกตุ๊กแกอะไรเงี้ย คือมีครบเลยข้างบ้าน ฉะนั้นก็เลยจะเปลี่ยนแค่ที่วาง คือจะให้มารับแสงเพิ่มมากขึ้น แต่ยังจะมัดปากถุงเอาไว้นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเดี๋ยวให้เขาดูเป็นรูปร่างเป็นทรงก่อนนะคะ แล้วจะเอาออกจากถุงแล้วมาวางด้านนอก ส่วนใครจะวางด้านนอกก็คือถ้ามีโรงเรือนปิดก็วางได้ค่ะ หรือถ้ามีอะไรที่ปิดเขาไว้มิดชิดไม่โดน พวกสัตว์พวกแมลงอะไรเงี้ยก็เอาออกมาได้นะคะ เขาก็จะได้แบบปรับตัวได้เร็วกว่าที่อยู่ในถุง แต่ว่าป้อมจะเอาไว้ในถุงก่อนเนาะ เพราะว่าสภาพบ้านป้อมมันไม่โอเค อันนี้ป้อมจะปิดปากถุงไว้ก่อนนะคะ มัดปากถุงไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ เปลี่ยนแค่ที่วางให้มันมีแสงมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขา ยืดค่ะ เดี๋ยวต้นเขายืดแล้วมันจะไม่สวยนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ